เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวด้วยกันครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ MOCA ครับ หรือ Museum of Contemporary Art ครับ พูดไปเนี่ย ผมว่าหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีที่แบบนี้ด้วยเหรอในกรุงเทพอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวของ MOCA นะครับมันคือที่จัดแสดงงานศิลปะนะครับ ที่เป็นแบบภาพวาดอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะมีงานที่เป็นลักษณะแบบหมุนเวียนเนี่ยเอามาแสดงงานอยู่ที่ MOCA ด้วย ซึ่งวันเนี้ยที่เราจะไปเนี่ยเพราะว่ามันมีงาน Banksy มาครับ
MOCA หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ตั้งอยู่บนริมถนนวิภาวดีขาออก ตามปกติ MOCA จะมีส่วนจัดแสดงงานศิลปะที่เป็นงานแสดงแบบถาวรด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะแบบหมุนเวียนเนี่ยครั้งเนี้ยก็คืองาน The Art of Banksy ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมแบบตอนที่เห็นโปสเตอร์เนี่ยโหผมตื่นตาตื่นใจมาก อยากเห็นงานของ Banksy นะครับ ชื่อของ Banksy เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาคือใครนะครับ ผมขอสรุปสั้นๆนะครับให้ทุกคนได้ทราบไปพร้อมๆกัน ตัวของ Banksy เนี่ยเป็น street artist ลึกลับไม่มีใครรู้ว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ว่าตัวจริงของเขาคือใครชื่ออะไรนะครับมี artist หลายคนที่ได้แบบถูกพาดพิงว่าแบบน่าจะเป็น Banksy แต่คือทุกคนที่ถูกพาดพิงเท่าที่ผมอ่านข้อมูลเนี่ยก็คือออกมาปฏิเสธหมดว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ใช่ Banksy ตรงนั้นนะครับ ซึ่งผลงานของ Banksy เนี่ยผมว่าหลายคนคงเคยได้เห็นแล้วแหละแต่อาจจะไม่รู้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามเนี่ยว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นงานของ Banksy นะครับอย่างเช่นภาพที่เป็นลักษณะที่เป็นผู้หญิงถือลูกโป่ง ที่เป็นลักษณะลูกโป่งหัวใจที่เป็นลักษณะที่เป็นสีพ่นสเปรย์ อยู่ตรงกำแพงแบบเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นงานของ Banksy ครับ แล้วก็ที่มีอีกอันนึงที่ผมนึกขึ้นได้มาเร็วๆเนี่ยที่น่าจะโดดเด่นหน่อยก็เช่นอีกอันหนึ่งก็เป็นการพ่นสเปรย์ลักษณะที่เป็นคนผู้ชายกำลังขว้างอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งในมือสิ่งที่กำลังจะขว้างเนี่ยก็คือตัวของช่อดอกไม้ อันเนี้ยก็เป็นผลงานของ Banksy ครับ โดยนิทรรศการ The Art of Banksy นะครับก็จะมีทั้งผลงานจริงของ Banksy ที่นำมาจัดแสดงนะครับแล้วก็มีงานที่เป็นลักษณะที่เป็นภาพถ่ายของตัวงานจริงอีกทีนึงแล้วก็มีงานที่เป็นลักษณะที่ได้รับอนุญาตจาก Banksy เนี่ยให้ทำจำลองขึ้นมานะครับ ซึ่งงานที่ทำจำลองเนี่ยก็จะเป็นตัวของศิลปินที่ Banksy อนุญาตให้ทำจำลองขึ้นมานะครับทุกคน ซึ่งงานเนี้ยอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนก็คือผมได้รับอนุญาตให้สามารถนำกล้องเข้าไปถ่ายได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยซึ่งตามปกติเนี่ย MOCA จะไม่อนุญาตให้นำกระเป๋าที่มีขนาดเกินที่เขากำหนดเนี่ยเข้าไปนะครับ รวมถึงตัวกล้องที่เป็นลักษณะตัวกล้องที่เป็น mirrorless ที่เป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์อันใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้จะไม่สามารถนำเข้าไปในงานได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้จัดงานมากๆครับที่ให้ผมเนี่ยสามารถเข้าไปถ่ายในงาน The Art of Banksy มาให้ทุกคนได้ดูด้วยครับ เข้าไปภายในนิทรรศการผลงานชิ้นแรกที่เราเห็นนะครับ ก็คือตัวของ Banksy Welcome Mat ครับเป็นพรมเช็ดเท้าที่ปักตัวหนังสือสีส้ม Welcome อย่างที่เห็นกันนะครับ ซึ่งตัวหนังสือสีส้มที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมาจากวัสดุไนลอนของเสื้อชูชีพที่ถูกทิ้งไว้บนชายหาดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ ซึ่งงานที่จัดแสดงเนี่ยเป็นผลงานของจริงนะครับ ทุกคนในงานเนี่ยมีโชว์อยู่ 2-3 อันนะครับ ผลงาน Welcome Mat อันนี้นะครับสื่อถึงผู้อพยพที่ข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ช่องแคบอังกฤษมานะครับ โดยรายได้ทั้งหมดจากตัวของ Welcome Mat ทั้ง 500 ชิ้นเนี่ย Banksy นำเข้าการกุศลนะครับไว้ให้สำหรับช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทางทะเลด้วยครับ โอเคครับทุกคนจากตรงนี้ไปนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดกับทุกๆงานที่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการ spoil ทุกอย่างในงานเลยมันจะแบบถ้าสมมติว่าคนจะอยากไปดูเนี่ยก็จะไม่เซอร์ไพรส์ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ภายในนิทรรศการ The Art of Banksy ที่ผมชอบอันนึงเนี่ยก็คือเขาจำลองห้องน้ำในที่พักอาศัยของ Banksy ในช่วงที่โรคระบาดโควิดมันแพร่กระจายแล้วเราต้องกักตัวทั่วโลกใช่ไหมครับไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ Banksy ก็เลยทำงานกราฟฟิตี้ของเขาเนี่ยอยู่ในห้องน้ำครับแล้วก็ถ้าไปดูใน Instagram เนี่ยเราจะเห็นตัวผลงานจริงๆที่เขาถ่ายไว้ ซึ่งในตัวของนิทรรศการนะครับเขาก็จำลองห้องน้ำมาให้ดูว่าเขาทำงานเอาไว้แบบไหน แล้วก็ที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวห้องน้ำในนิทรรศการเนี่ยเขาจะจัดแสงที่เป็นแสงสีส้มแบบเดียวกับที่เป็นห้องน้ำจริงๆของ Banksy ด้วย เพียงแต่ว่าในงานเนี่ยโอเคด้วยความที่แสงเนี่ยมันจ้ามันก็คือจะไม่ได้ดูทึมๆเหมือนกับห้องน้ำจริงๆของ Banksy นะครับ
ก็คือในช่วงโควิดอะค่ะ Banksy ก็ไม่สามารถที่จะออกไปทำงานข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่บ้าน อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นรูปที่เขาอะเหมือนถ่ายลงอินสตาแกรมของเขาแล้วก็ บรรยายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงโควิดเป็นอะไร แล้วก็คือสิ่งที่เขาทำได้ก็คือ ห้องน้ำในบ้านฉันนี่แหละ ที่จะใช้แบบแสดงผลงานอะไรเงี้ยก็คือก็ใช่ก็คือจะเป็นแบบ
อันนี้ก็จำลองมา
ถ้าดูในกระจกจะเห็นว่ามีหนูนั่งนับวันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
นับวันที่ติดโควิดอะ
ฮะ
เรื่องหนึ่งที่ผมอยากสื่อสารกับคนทั่วไปที่นานๆทีจะไปดูงานศิลปะจะไปดูนิทรรศการศิลปะเหมือนผมอย่างเงี้ยครับเอาจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจความหมายที่อยู่ในภาพที่อยู่ในผลงานนั้นๆทั้งหมดก็ได้นะครับเราแค่ไปชื่นชมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเราไปอิ่มเอมกับบรรยากาศที่มีงานศิลปะล้อมรอบตัวเราแค่นี้ก็พอแล้วครับอย่าไปคิดว่างานศิลปะเนี่ยดูยากครับพอจะไปแล้วแบบเฮ้ยเราจะมีความคิดว่าเฮ้ยจะไปดูแล้วเดี๋ยวเราไม่เข้าใจเราจะเก๊กๆ kangg ๆดูไม่รู้เรื่องเอาแค่ว่าเราไปชื่นชมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ก็เพียงพอแล้วครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะสะดุดในงานของ Banksy เนี่ยผมจะสะดุดอยู่ภาพหนึ่งผมเพิ่งเคยเห็นในงานนี้เลยก็คือเป็นภาพที่เป็นมิกกี้เมาส์กับตัวของโรนัลด์แมคโดนัลด์เนี่ยจูงมือเด็กผู้หญิงผมรู้สึกว่าคุ้นตากับตัวของตรงกลางที่เป็นเด็กผู้หญิงมากแล้วก็มาหาข้อมูลดูก็พบว่าอ๋อเด็กผู้หญิงเนี่ยมาจากภาพจริงๆครับที่เป็นช่างภาพนักข่าวสงครามก็ถ่ายไว้ตอนที่เป็นสงครามเวียดนามเอาตรงนั้น คนที่เห็นภาพนี้ผมว่าทุกคนพอจะแบบอ๋อเคยเห็นอยู่บ้างครับอ๋อภาพนี้เหรอซึ่งพอเรารู้เรื่องว่าอ๋อภาพนี้ตัวของ subject ตรงกลางเป็นเด็กผู้หญิงที่มาจากสงครามเนี่ยเรารู้สึกว่าภาพนี้มันมีความหดหู่ของสงครามอยู่นะครับแต่ก็แฝงไปด้วยว่าเป็นการล้อเลียนอเมริกาที่เป็นผู้กระทำในสงครามที่เขาก่ออยู่ด้วยตรงนั้นครับ จากที่เราได้เห็นผลงานของ Banksy นะครับเราจะสังเกตได้ว่าผลงานศิลปะของเขาเนี่ยเป็นงานศิลปะที่สะท้อนถึงสภาพสังคมผู้อพยพสะท้อนถึงทุนนิยมสะท้อนถึงประเทศมหาอำนาจโดยเขามีการทำงานร่วมกับ Greenpeace ด้วยนะครับในงานที่เขาลงทุนซื้อเรือขนาดใหญ่มาใช้เป็นเรือช่วยเหลือผู้อพยพทางทะเลด้วยซึ่งตัวเรือเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยเห็นลองดูตรงนี้ได้ครับเขามีการตกแต่งตัวเรือเนี่ยเป็นการพ่นสเปรย์สีชมพูแบบให้มันเป็นแบบเปื้อนๆไปนะครับตรงนั้นแล้วก็จะมีตัวรูปที่เป็นลักษณะกราฟฟิตี้ iconic ของเขาเลยเนี่ยก็คือ Girl with Balloon เพียงแต่ว่าเด็กผู้หญิงจาก Girl with Balloon ปกตินะก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีการใส่เสื้อชูชีพแล้วก็มือของเด็กผู้หญิงเป็นการถือตัวของห่วงยางชูชีพที่เป็นรูปหัวใจแทนตัวของลูกโป่งด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังสร้างโรงแรม The Walled Off ในปาเลสไตน์ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของชื่อปาเลสไตน์เนี่ยหลายคนก็พอจะนึกออกนะครับว่าเป็นเขตสงครามที่เป็นพื้นที่ความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอล ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงบริเวณกำแพงเวสต์แบงค์นะครับ โดยวิวของโรงแรมแห่งนี้ถูกนิยามว่าเป็นโรงแรมที่มีวิวยอดแย่ที่สุดในโลกครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากกำแพงกั้นที่เป็นกำแพงปูนกั้นระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยไม่ถึง 5 เมตรครับทุกคนครับ โดยใครที่จะซื้อตัวของที่ระลึกจากโรงแรมแห่งนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องเข้าพักโรงแรมแห่งนี้ก่อน จึงจะมีสิทธิ์ซื้อตัวของที่ระลึกนะครับ ซึ่งของที่ระลึกจากโรงแรม The Walled Off เนี่ย จะทำมาจากตัวของเศษซากชิ้นส่วนที่เป็นตัวของปูนที่เป็นตัวของกำแพงที่กั้นระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลครับ โอเคครับทุกคนผมพามาดูงาน The Art of Banksy ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่อยากจะ spoil มากไปกว่านี้ อยากให้คนที่ตั้งใจอยากจะมาดูเนี่ยจะได้ไม่เสียอรรถรสจนเกินไปนะครับ เพราะว่าในงานก็มีรายละเอียดอีกหลายอย่างมากนะที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ตรงนี้อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองครับสำหรับคนที่มาได้นะครับ ส่วนใครที่มาไม่ได้หรืออยู่ในจังหวัดอื่นที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาในกรุงเทพก็ดูในวิดีโอนี้เป็นลักษณะสรุปอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็ไปดูงานพร้อมๆกับผมนี่แหละครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ยอันเนี้ยพาไปดูอันสุดท้ายครับก็คือลายเซ็นของ Banksy ครับผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าใครที่มาดูงาน The Art of Banksy เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าบางภาพเนี่ยตรงมุมของภาพจะมีลายเซ็นอยู่ครับ ซึ่งถ้าภาพไหนที่มีลายเซ็นของ Banksy อยู่นะ ภาพนั้นคืองาน Original ที่ Banksy ทำขึ้นมานะครับตัวงาน The Art of Banksy จะแสดงงานอยู่ที่ Moca ริมถนนวิภาวดีนะครับ ใครไม่รู้จักลอง search ใน Google ดูได้นะครับ งาน The Art of Banksy จะจัดถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2023 นะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์รายละเอียดให้ใน description นะครับ ถ้าให้แนะนำเพิ่มเติม ถ้าจะไปดูงานนี้เนี่ยผมแนะนำว่ามาวันธรรมดาดีกว่าครับ คนน้อยกว่ากันเยอะครับตรงนั้น ส่วนถ้าใครที่ชอบให้ผมพาไปนิทรรศการศิลปะเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังมีวิดีโออีกชุดหนึ่งที่ผมเก็บไว้ยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนนะครับถ่ายไว้ทั้งที่เป็นวิดีโอธรรมดา แล้วก็ที่เป็นวิดีโอแบบ 360 องศาด้วยนะครับ ก็คือตัวของนิทรรศการงานของแอนดี้วอร์ฮอลครับเป็นตัวของนิทรรศการที่จัดช่วงหลายปีก่อนหน้านี้จังหวะมันจะแบบคาบเกี่ยวกับตอนโควิดพอดีนะ ผมก็เลยไม่เคยตัดออกมาสู่สาธารณะเลย ก็เก็บไว้ดูคนเดียวตรงนั้นก็แบบมีการเปิดดูบ้างนิดหน่อย ใครสนใจที่อยากดูงานวิดีโอตัวนิทรรศการของแอนดี้วอร์ฮอลเนี่ยก็ฝาก feedback กันด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ